เกาะอยู่ได้ยาวอ่ะผมบอกเลยอ่ะ เอาชิโร่ รถเปิดไม่ได้อ่ะเอาละโคตรแหลกเลยที่อ่ะ
ผมเหมือนกำลังจะระเบิดครับตอนนี้
เดี๋ยวให้เก็บเดี๋ยวให้เก็บ เกาะกูใช้ได้จนจบซีซั่นเลยมั้งเนี่ย
มันมีกล่องอันนี้เข้ามาเนี่ยครับ
ใช่กล่องเกาะ ประมูลรถหลังดีปะ
ใช่ครับลุงหลังนี้ครับ
อีกสิบนาทีเซิร์ฟรี ไม่ใช่อีกสิบนาทีประมูลไอ้ควาย
จ้ากอะอยากก็มาพูด
ฮะ ฮะ
เออเก้าลูกใช่
เก้าลูก
เฮ้ยจะบอกกันได้รถสิบคันเลยเหรอ
ชิโร่กล่องจูนกูอยู่ที่มึงกล่องหนึ่งป้าหรือว่าไม่อยู่
ลุงครับไม่มีที่ผมครับ ตั้งเข้ากิฟต์ให้
เฮ้ยรถกูเป็นอะไรกับพริบปะ ของกูมันเยอะจนกูลายตาไอ้เหี้ย ไอ้บอลเอามาแล้ว แย่แย่แย่
ผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยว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 ให้เค็มเกลือ อะไรอะไรอะ
เอาไปหน่อย
ไอ้ลิซ่าที่สักกระบืออ่ะซิ่งกันสปอกแล้วก็หยับติ้งพีเองสาวเองสาวกูไม่หลีตำรวจมาก็ไม่วิ่งก็ไม่หนีมันเรียกลัวเลยจักแบบมหาเศรษฐีอาจจะลงลำห้าดาวไม่นั้นนักเงินขับรถจงสาวว่าพังยับยังสาวสาวเรียกร้องไม่มาหาสักครึ่งเห็นตึงไม่ไอ้สักกูจะมาไปจักมึงไอ้เจ้
เฮีย โคตรเท่
ไม่ใช่ขี้เกียจชอบนอนตามใบ
ถ้านั่งมึงโคตรเท่
รามนายโคตรแม่นอ่ะ
แม่ที่เกียจชอบนอนตามบ่ายหรือภาษีหรือมีก็ไม่จ่ายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะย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 ะ เฮ้ยกูลุง
อะไร
โอเค ได้ แรกตั้งมาติยะอยากลองสุดจุนลุงอ่ะ อยากรู้อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
สร้างย้ายตาแดงใจอยากคงเล็ก
ว่า
สิงตี
ส่งส่งให้แล้วนะส่งให้แล้วนะ
ตีตี
ส่งให้ใคร
ส่งเลย
ไม่ส่งให้ใคร
และจะตรงไรตอง
รถบัสพี่
ครับรถบัส
รถบัส
ชุดหนึ่ง หรือว่าจะส่งให้เจ๊หรือยังไง
ส่งให้ไทยกูทำหน้าที่นี้มั้ง ปวดหัวกับไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
โอ้ยโอ้ยสวยยังไง เฮ้ย มันโคตรสวยอ่ะ
ได้ลองไปลอง
ไอช็อปมันคุยเอาโอเคขึ้นไม่ได้ไอช็อปไอช็อปมันคุยโวใหญ่เลยบอกว่าสูตรจูนลุงก็สู้ผมไม่ได้หรอก จริง
ใช่เหรอ
ๆมันไปแกะมาลุงอ่าอัตอัตตันออตตันมาตินมันไปแกะมาสี่กล่อง ไอซีโน่ไป
เซิร์ก
มันหมดกล่องจูนสิบสี่กล่อง
ขึ้นมาได้ขึ้นได้ปะ
เซิร์กกูทักไปแล้ว
เนี่ย ภายนอกบ้านไม่ค่อยไม่ค่อยดี
อะไรนะ
บ้านไม่ค่อยดี อุ้ย
อะไรอ่ะ
กล่องเต็มนี่หว่าไม่หมดเลยอ่ะทีเดียว
ขึ้นได้แล้วอันเนี้ย
โมละ
ขับเลยมึงลองมึงไปขับของมันมาจะได้ใช่ปะ
ใช่ใช่มันโอยคุยโวยใหญ่เลยแป๊บนึงขอซ่อมก่อนได้ไหม ขอซ่อมก่อน
เอาแบบพูดตรงๆนะ
เรียกอะไรครับบอสบอสเรียกอะไร
โอเค โอ้ลองกับมันครบทุกอย่างละ โอ๊ย ไม่ลดไม่ลด ลุงแรงกว่า เอาวัดดูละ โอเค เล่นกับกูเลย
ใช่เหรอแรงกว่าเหรอ
โอ้ยหยอกไปกันแหละยังไม่ได้ลองเลยโอ้ย โอ้ย อะไรไง โอ้ย เหี้ย เฮ้ย โอเค ตรง
อะไร
ของมันก็เลี้ยวดีนะ ของลุงก็เลี้ยวดีเช่นเดียวกัน อ่าความเร็วความเร็วลุงช้ากว่ามันอยู่ประมาณ อ่า เจ็ดถึงแปดครับลุง
อ่าฮะ
เจ็ดถึงแปด ใช่โอลองเส้นเส้นนั้นอ่ะมันอยู่ที่สามร้อย
ไม่มันแล้วแต่เส้นของกูเหยียบได้สามร้อยยี่สิบอ่ะ เส้นนั้นอ่ะ
เส้นตะเกีย
อ่า เอามันเหยียบได้เท่าไหร่
อ่ะลุงมาเหยียบลูก ก็เนี่ยเส้นนี้ใช่ไหมล่ะเส้นเนี้ยมันเหยียบได้สามร้อยเจ็ด
ใช่กูเหยียบได้สามร้อยยี่สามร้อยสิบกว่าสิบสองสิบสามอ่ะ ประมาณ
ขอลองใหม่ละกัน มันบอกมันจะลบล้างอ่ะพวกสถาบันจูนมันทั้งหมดอ่ะในประเทศเนี้ยไอ้ฟอปอ่ะ
ใช่เหรอ
ประกาศเก้าอ่ะมันประกาศเก้าอ่ะลุง ดีขึ้น
ดีขึ้น
โอเคเท่ากันละ ตะกี้เกิดข้อผิดพลาด แรงกว่ามันอยู่สอง
อ่าฮะ
อยู่แค่สองแรงกว่ามันอยู่สอง โอเคแสดงว่าไอออสตันมาตินอ่ะ มีความเหลื่อมล้ำกันไม่มากแต่สุดจุนแสดงมันก็มาถูกทางละมาทางเดียวกับลุงละ
อ่า
เลี้ยวอะไรสัมผัสอะไรคล้ายๆกันเลย ไปสอนมันมาปะเนี่ย
เออ
ชัวร์นะ
อืม
ไม่แอบสอนหลังไมค์หลังกล้องไม่เอานะ
สอนแค่คนเดียวคือไอ้เบิร์ด
โอเค สองศัตรูโดนศัตรูข่มนะ ยิงบ้าอยู่แล้วนั่นน่ะ ยอมไม่ได้ด้วย
คันไหนดีกว่า
เหมือนกันเลย
หรอ
ความเร็วต่างกันแค่สองใช่เป๊ะ เหมือนกันเป๊ะ เลี้ยวอะไรเหมือนกันหมดออกตรงออกตัว แสดงว่ามันทำได้เท่านี้เต็มที่แล้วเต็มประสิทธิภาพลุงไก่ช็อปละ เขาบอกว่าให้ไปลองของไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบดีสุดเขาบอกอย่างเงี้ย
ไอ้บ๊อบไหน
ไอ้บ๊อบเราเนี่ย
มันมีมันเติมเหรอ
ใช่มันได้มาลองลงลอง
แล้วมันเอารถมาจากไหน
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบ
ต้องรอหลังรีก่อนรอเซิร์ฟดีก่อน
โอเค
ประมูลเซิร์ฟแยก
ไปไปประมูลไปประมูลเซิร์ฟแยกปะ
ต้องเซิร์ฟแยกเหรอ
เซิร์ฟแยกครับ
ใช่
สม ตอบให้กูชื่นใจหน่อยได้ไหมว่ามีเงินประมาณเท่าไหร่
ลุงก็ส่งเงินแข็งครับ ลุงเลขอะไรครับ
เลข
รอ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 ผมโอนให้ดีกว่า
หนึ่งสองแปดเจ็ดว้าวไหมหรือไม่ว้าว
ก็ได้อยู่
เอาดิครับว้าวดิผมส่งเงินแก๊งอะต้องว้าวอยู่แล้ว
ของกูมีอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดล้านอ่ะ
โอ้น้อยไปน้อยไปน้อยไป
จะให้เลยเหรอ
จะได้ทุกคัน
นะเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้
ได้ทุกคันอ่ะ
อ่าหนึ่งสองแปดเจ็ด
หงายท้องเลยโอนดอกเนี่ยหงายท้องเลย
จุกจุกอ่ะ
สองร้อยล้าน
โอ้ย
สองร้อยล้าน
โอ้ย
จับจับแขนลุงไว้นี่เดี๋ยวเป็นลมจับแบบนี้จับไปดิ
พยุงไว้
พยุงไว้
โอ้ย
ส่งเงินแก๊งกันครบด้วย
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยว่าไงครับ
เกินไปเปล่า
ส่งนะวันนี้
เวียนลุงลุง
ลุง
ไอ้เหี้ย อุ้ย
จะพูดอีกนะ
เซิร์ฟมึงก็ส่งเยอะเกินเฮีย
เหี้ย
พี่เซิร์ฟก็ออกคนเดียวเลยแก
เย็นแค่เลยอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดอกนี้ตกใจจริง
โอเคใช่ไหมครับ
จริง
ผมคนเดียวก็ว้าวแล้ว
เออเพียนดูคนเดียวก็รอดไป
ไม่ต้องไม่พูดเลยนะตั้งแต่กูได้ของมากูไม่เคยว้าวแบบนี้เว้ย ตั้งแต่ได้เงินมาไม่เคยว้าวแบบนี้เลย
พอใจ
เซิร์ฟเลยครับนี่ให้เซิร์ฟเลย
กูจะด่ากูจะด่าไอ้สมตลอดไอ้เหี้ยว่าเหี้ยอะไรเนี่ยเอามาอีกได้ไหมแต่รอบเนี้ยไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
คนรอดนะ
เจ็บคอเลย
นี่แหละเหตุ
รอดเลย
นี่แหละเหตุผล
เจ็บคอเลยนี่เจ็บคอจริง
เหตุผล
นี่แหละเหตุผล
นี่แหละ
ใครใครใครส่งเยอะสุดใครใครใครส่งเยอะสุดบอกได้ปะ
บอกได้
ไอเซิร์ฟดิไอเซิร์ฟอยู่แล้ว
พูดมาชื่อหนึ่ง
เซิร์ฟตัวอะไร
ตอนนี้น่าจะเจแฟงเจแฟงฮะเจแฟง
โอ้ยเจแฟงหมก
เอาดีๆเจแฟงโมกเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจแฟงส่งมาสิบ
เกิน
สิบล้าน
ใช่ครับ แต่ทยอยส่งนะทยอยส่ง
แต่ไอเวทที่หนึ่งนะผมว่า
แต่ตั้งแต่รอบที่แล้วด้วย
ใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งเอาที่หนึ่งมาดิ
ตอนนี้น่าที่หนึ่งน่าเป็นเจแฟง ที่สองน่า ที่สองน่าจะเป็นไอเวท
สามผม
ใช่เหรอ
ไอเจส่งห้าแสน
มีชื่อพี่ไหมพูดไป
ครับ
ส่งกันสองล้านมึงส่งห้าแสน
ว้าวจริงว้าวจริง ว้าวจริง ว้าวจนเจ็บคอเลยเฮีย <laughs> <coughs> ว้าวเป็นเจ็บคอเลย ว้าวจริง ว้าวเลย อันนี้ว้าว ว้าวมาก <coughs> ว้าวเลยอ่ะ เจ็บคออ่ะ
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่